อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ถามถึงข่าวนิดนึงนะคะว่าได้ข่าวว่าคบกับหนุ่มนอกวงการอยู่ใช่หรือเปล่าคะตอนนี้
เออตอนนี้โสดนะคะยังไม่ได้คบใครเลยค่ะแต่ว่าก็มีคนที่คุยคุยอยู่บ้างค่ะ
อ๋อแล้วกับพิชญ์นี่คือยังมีตามง้อหรือตามคุยอะไรกันอยู่ไหมคะ
ค่ะค่ะก็ไม่ได้คุยไม่ได้เจอไม่ได้รู้จักกันแล้วไม่รู้จักแล้ว <laughs> ชื่อนี้
คือเลิกกันด้วยไม่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะก็แต่ตอนนี้จริงๆก็จบแล้วนะคะก็ไม่อยากพูดถึงแล้วอะค่ะอืม
อ๋อ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่เป็นค่ะ
อืมโอเคแล้วกับฟีล่านะคะที่เป็นทายาทนักการเมืองนี่
ค่ะ
มีคุยคุยกันอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะคุยค่ะเขาเป็นเพื่อนกันค่ะอืม
อ๋อเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นใช่ไหมคะไม่มีอะไรนะ
ใช่ค่ะ ค่ะไม่มีค่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวบอก
<laughs> สรุปแล้วตอนนี้ก็คือดูใจกับหนุ่มนอกวงการอยู่
ก็จริงๆก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะก็มีใครเข้ามาอยากจะศึกษาอยากจะ รู้จักเราเราก็เปิดรับค่ะอืม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่โบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ